สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเว้าเรื่องกล้วยจ้า เรื่องความชื่นชอบในการรับประทานกล้วยนะคะ เธอก็เป็นคนมักกินกล้วยเนาะ กินได้ทุกชนิดเลยค่ะ ผู้ใดมักกินกล้วยคือเทยบ่ค่ะ เบิ่งโลดพู้น เยอะแยะค่ะ กล้วยเพิ่นดอก ซิมซื่อซื่อ ชอบกินกล้วย กล้วยที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็คือกล้วยตุลานค่ะ <laughs> เขาเจ้ารู้จักกล้วยตุลานบ่จ้า ชีวิตก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ ชิลชิล มื้อนี้ก็ชิลชิล กล้วยกล้วยค่ะ เป็นแค่เรื่องกล้วยกล้วยนะคะ กล้วยก็หอมหอม สมชื่อกล้วยหอมเนาะค่ะ หอมอีหลี คันบ่ย้านเพิ่นว่าก็สิ ก็สิอยากกินเบิดอยู่เดะค่ะ อันแฮ่งย้านเพิ่นว่าซื่อ ก็เลยสิคิดว่ากิน ซิมเบิ่งซื่อซื่อ แต่ว่าซิม ซิมเดะนี่ นี่แค่ซิมนะจ๊ะ ส่วนว่ากินนี่สิมันสิปานใดล่ะว้าเนาะค่ะ แต่ขนาดซิมก็ยังปานนี้